สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องป้องปาย FC ของแม่พรสุขุสุคนเนาะจ้า จ้าคลิปนี้แม่พรสิมาตำกุ้งสดจ้ะ อยากกินมาดนแล้วจ้า แม่พรก็เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะเนี่ย แม่พรได้กุ้งมา กุ้งสดๆจ้ะมาเตรียมเครื่องไว้ ตำไปเลยจ้ะเนี่ย นี่จ้ะเครื่องปรุงก็สิ มีหลายสิ่งหลายอย่างจ้ะนี่แหละจ้ะ เครื่องปรุงตำ กุ้งสดเนาะจ้ะ พรก็ใส่พริกแห้งลงไปแล้วตำไปแล้วจ้ะ มาจ้ะ มาตำกุ้งสดกันเลยจ้า มือตำกันเลยจ้าตำกุ้งสดจ้าแม่พรใส่พริกลงไปจ้ะ ก่อนอื่นก็ต้องตำพริกก่อนนะจ้ะ พรจะใส่พริก4 เม็ดแล้วก็พรมีพริกแห้งนำจ้ะพรตำไปแล้วพริกแห้ง2 เม็ดจ้ะ ตำพริกให้ละเอียดจ้ะ ตำพริกละเอียดนะจ้าใส่มะเขือเทศลงไปจ้า พอมีหมักสะอึกน้ำด้วยจ้ะพอใส่หมักสะอึกไปน้ำจ้ะ เทลงไปก็ตำจ้ะ จากนั้นแม่พรใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจ้า ตอนนี้แม่พรสิตำมะเขือเทศให้ละเอียดเลยด้วยจ้ะ เติมน้ำปลาร้าลงไปจ้า จ้า น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้าแม่พรใส่2 สูตรเด้อจ้ะ น้ำปลาร้าแม่พรต้มเองกับน้ำปลาร้าขวดจ้ะ น้ำปลาด้วยจ้า ตำจ้ะ แบบนี้ต้องแซ่บแน่นอนจ้ะ จากนั้นก็บีบมะนาวเลยจ้ะ มะนาวลงไปนำจ้ะ มะนาวทั้งเปลือกพร้อมเปลือกจ้า ใส่น้ำมะขามเปียก ช้อนหนึ่งจ้ะ ตามด้วยชูรสจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายจ้า กุ้งสดจ้ะ จ้ะ น่ากินมากป่ะเพื่อนนะ จ้ะ ตำกุ้งสดแม่พร กุ้งสดอีหลีได้จ้ะเพื่อน แม่พรชิมรสมันก่อนจ้ะ ชิมรสก่อน แซ่บแล้วจ้ะเพื่อนแซ่บแล้ว คลุกเข้าให้เข้ากันเนาะจ้ะ แล้วก็สิหั่นมะเขือเทศลงไปอีกจ้ะ อีกสองลูกจ้ะ ตามด้วยขนมจีนจ้า เพื่อนพี่น้อง มากินนำกันเด้อนี่ เต็มครกเลย เรากินบ่หมดเด้อเนี่ย แบบ แซ่บๆเลยเลยจ้ะเนี่ย ตักใส่จานแบบนี้จ้ะเสิร์ฟจานเสิร์ฟใส่จาน แซ่บจ้ะบัดนี้ มาเลยจ้า เพื่อนพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมากิน ตำ กุ้งนำกันกับแม่พรเนี่ย จานบักใหญ่หนึ่งจาน มาจ้าเตรียมกินจ้า ตำจนแล้วจ้ะเพื่อนๆแม่พรก็เริ่มใส่ใบหอมปีลงไปจ้ะ พร้อมกับแครอทจ้ะนี่ ลืมคักลืมแน่จ้ะ นี่จ้ะ ใส่ลงไปแล้วเด้อจ้ะครบแล้ว ต่อจากนั้นแม่พรก็สิเตรียมกินเลยจ้ะ